ถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง โลกนี้คงอยู่ยากลำบากจัง ความพลาดพลั้งย่อมมีทั่วทุกตัวคน อาฆาตบรรลัยอภัยหมดเวร คนเราถ้าปลูกฝังยึดติดกับอดีต เช่นการเสียดินแดน คิดว่าจะต้องเอาคืน คือในอดีตนั่นบรรพบุรุษอาจจะมีเหตุผลในการที่ ดินแดนทะเลาะวิวาทอะไรกันเนี่ยแหละ แต่ปัจจุบัน ควรจะต้อง นึกถึง ความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสมบัติผลัดกันชม เพราะนั้นจะไปเอาอดีตมาเป็นเหตุ แห่งการทำสงคราม คนที่ ไม่ได้เห็นด้วย เช่นประชาชนนั่นก็เป็นผู้รับเคราะห์รับกรรม รับผลของหัวหน้าที่ฉลาดแต่ไม่เฉลียว ความรู้ทำให้คนมีอำนาจแต่ว่าความมีอำนาจนั้นทำให้ฉลาดกลายเป็นคนโง่ เพราะฉะนั้น ต้องลืมอดีต ที่เป็นเหตุแห่งการโกรธแค้น ซึ่งเป็นเหตุแห่งสงครามแล้วก็ให้อภัย แล้วก็จะเกิดสันติสุขสมบัติผลัดกันชมฮะ การปลูกฝังนั้นอาจจะปลูกฝังในสิ่งที่ทำให้เกิดอัตตาสูงอุปาทานสูง แล้วก็ ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงโลกนี้มีความเปลี่ยนแปลงเสมอถ้าไม่มีความเปลี่ยนแปลงเราก็อยู่ในท้องแม่ไม่ออกมานะฮะ เพราะว่า มีคลอดออกมา1เดือน2เดือนจนกระทั่งคลอดออกมาอายุ ความเปลี่ยนแปลงนั้นมีอยู่ในโลกอยู่เสมอ อย่าว่าแต่สรรพสิ่งนะฮะ ชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลง1วัน2วันอายุก็เปลี่ยนแปลงไม่คงที่ความเป็นอนิจจังนี่แหละฮะ เป็นสัจธรรมของชีวิต ชีวิตเรายังไม่คงที่เลยฮะ เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันสมบัติผลัดกันชม ไม่มีใครที่จะเอาสมบัติในโลกนี้ไปในภพหน้าได้แน่นอนนั่นคือสมบัติอยู่ในโลก ที่ดินแผ่นดินก็ตามสมบัติผลัดกันชม ที่จะเอาไปจริงนั่นคือ เป็นนามธรรม เป็นสมบัติของจิตใจสมบัติของจิตวิญญาณเพราะฉะนั้น เหตุแห่งสงครามที่อยู่ในทุกวันนี้เนี่ยกับผมก็ได้คติว่า ควรจะให้อภัย อยู่กับปัจจุบันจึงไม่ทันได้บรรทุก เสียง จากคณะธรรมทานบ้านมหากรุง ประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธ์เสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิโรธนิราชภัย ประสงค์สรรพกุศลใด ก็จงสมประสงค์เทินสวัสดีครับ